จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับลูกค้า Mercedes Perfect รวมถึงการ recheck นะครับในทุกจุดแล้วสำหรับ C หนึ่งแปดศูนย์ Kompressor ดับเบิลยู สองศูนย์สาม คันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นงานสีภายนอกนะครับ การทำสปานะครับการ service การเปลี่ยนอะไหล่นะครับในจุดต่างๆของตัวรถตอนนี้ก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ความใหม่ของตัวรถนะครับสภาพของช่วงล่างสภาพของเครื่องยนต์นะครับอะไหล่ต่างๆนะครับบริเวณภายในด้วยที่มีการเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับในหลายๆจุด ของความเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect นะครับก็จะทำให้ในลักษณะนี้ ทุกคันนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมานะครับสไลด์ส่งฟรีทั่วไทยคันนี้ลูกค้านะครับ มีการจองเข้ามาแล้วนะครับรวมถึงรอรับอยู่ที่นะครับจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับรวมถึงการโอนนะครับกรรมสิทธิ์ นะครับในเล่มทะเบียนโอนเป็นชื่อลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรับรถพร้อมเอกสารเล่มทะเบียนได้เลยนะครับรวมถึงนะครับในการบริการส่งนะครับผ่านรถสไลด์ นะครับมีการรับประกันบนถาดสไลด์ด้วยนะครับในทุกจุดเลยของตัวรถ ก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับสำหรับคันนี้รวมถึงการรับประกันหนึ่งปีเต็มสำหรับคันนี้นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับซ่อมฟรีภายในสามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม คันนี้นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับภายในประเทศไทยจังหวัดใดก็ได้นะครับไม่มีค่าไม่คิดค่าสไลด์นะครับส่งให้ฟรี ก็เป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ใน แต่ละจังหวัดของประเทศไทยนะครับต้องการจัดส่งแบบผ่านสไลด์ในลักษณะนี้นะครับก็ Mercedes Perfect ก็ยินดีนะครับก็มั่นใจในคุณภาพของตัวรถนะครับลูกค้าก็มั่นใจนะครับที่ได้เลือกซื้อกับ Mercedes Perfect สำหรับตรงนี้นะครับ อยู่เหนืออยู่ใต้นะครับภาคตะวันออกภาคตะวันตกส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับก็เป็นมาตรฐานแบบนี้ในทุกคัน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family.